สวัสดีค่ะ ออมไดอารี่ค่ะ วันนี้เราจะมาแกะถุงเจ้า Versele- เออ Versele-Laga Complete Hamster and Gerbil นะคะ ตัวนี้จะเป็น Fish Apple Pear and Chicken นะคะ All in one Complete ตัวนี้ อันนี้เวทสัตวแพทย์ Recommend by vet ก็คือแนะนำโดยสัตวแพทย์เนาะ อาจจะมีเสียงร้องของเจ้าเจ้าจอมนิดนึง อันนี้เป็น lab box เป็นเม็ด เอ่อ ค่าโปรตีนตัวนี้สามารถให้เดี่ยวได้นะ โปรตีนสามารถให้เดี่ยว เอ่อ โปรตีนอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ fat อยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีแคลเซียม มีแคลอรี่ด้วย นี่ แล้วเขาก็สามารถสแกน info ตรงนี้ได้ นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวมาแกะกันตัวนี้เป็นไฟเบอร์หก ไฟเบอร์หกนะ อ๋อ อ๋อ fat หก ไฟเบอร์สี่ อืม fat หก ไฟเบอร์สี่นะจ๊ะ แกะ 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 คือที่หายไปเมื่อกี้ มาในถุงซิปล็อกเหมือนเดิม น้ำหนักอยู่ที่ ห้าร้อยกรัมค่ะ ห้าร้อยกรัม ไม่รู้กล่องจะใส่พอไหมอ่ะ ซีลมาแบบติดมาก อ่ะ หน้าตา เป็นเม็ดๆแบบนี้ ก็คล้ายอาหารหมาอาหารแมว นะคะ <laughs> น้องเลียว น้องเลียวไม่เอาลูก ตัวนี้ให้เดี่ยวได้นะ ให้เดี่ยวได้ เฮ้ย พอ ดีใจจัง ถามว่าออมเทอย่างนี้แล้ว ออมจะรู้ไหมว่าอะไรมันคืออะไร ก็เดี๋ยวออมก็จะตัด ตัวนี้ label มา แปะที่ตรงนี้นะคะ นี่ เรียบร้อย โอเค คลิปแกะถุงอาหารแฮมสเตอร์ของ Complete ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ